เรารวมกลางเลยเปล่าเอาเอาสุดตรงกลางเลยไหม
เข้ากันแล้วเนี่ยเราเข้ากันแล้วเนี่ย
เข้ายังไงวะ
กดที่นาฬิกานะ
อ๋อโอเค
กดนาฬิกาทรายเลยบอย มามารวมกลางเลยรวมกลางเลย
เออ
อันไหนอันไหนนะตัวอะไรนะกูเกือบกดแองเจิลละ
บินก็บินก็บินออกมาได้ออกมาได้ไม่เป็นไรเฮ้ยเอาวะน้องเอาจ้าโดนนะโดนตีนะ
เอ้ยมีแต่กิวเราอ่ะ
กันกันตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมไปดูซ้ายเองเดี๋ยวผมไปดูซ้ายทางเลย
อ่ะบอสสามตัวเลยเหรอ
ไม่มันจะมีแค่สองตัวมันสุ่มมันสุ่มเกิดสามจุดแล้วก็จะมีตัวจริงแค่ตัวเดียว
โอ้โหสัตว์
อ่าถ้าเลื่อนรถช้าๆนั่นคือตัวจริงแต่เราตีเอาหมดเลยทั้งตัวจริงทั้งตัวปลอมอ่ะมันได้มันได้เศษได้ของเยอะบอย
สัตว์ยับหมานะ
แล้วกดตีตีอใช่ไหมพี่
เฮ้ยฝั่งซ้ายมีฝั่งซ้ายมีเอาเลยเอาเลยตรงกลางมีไหม
ไม่มีคนเลย
หมายถึงตรงกลางมีบอสไหมมีมอนไหม
โอ้ยบอสตายช้าจัดพี่
มีบอสมีบอส
ใช่มันตายช้ามันตายช้า โนบูบ้านงานฝั่งซ้ายอยู่เนี่ย โดนวะเนี่ย
เราไม่มีศัตรูเลย
ก๊อปปี้นี่ต้องไฟใส่มันปะวะพี่
ไม่มีใครชนกันเรา
ไอ้
อ่าลมครับ
เหี้ยน้ำว่ะ
ใช้ดิน
เออดินว่ะ
กอบบินต้องใช้ดิน
เออมันธาตุลม
ไม่ใช่ดิน
ใช้ดินใช้ดินใช้ดิน เอาไปสิบอย่างน้อยก็ไม่หล่น เออได้อยู่
ระวัง ไหลเข้ามาเต็มเลยนะพี่ระวัง
ตาย
ได้มันไม่หล่นแต่แค่มันก็ขึ้นยาก
ดินนี่คืออะไรวะแลนด์ไมล์ปะ พี่ชิป
ใช่ครับแลนด์ไมน์ครับ
ไม่นะผม
เฮ้ยโอ้ยติดตันติดตัน
น่าจะไม่ได้ จริงๆมันได้นะไต้หวันมันได้แต่ว่า
เอาเลยตัวตัวนั้นบอสตายลดลดไวลดช้า
หกเปอร์เซ็นต์ละ
อย่างนี้มันถือว่าไวหรือช้าวะจุง
แปดสิบหกหรอ ได้อยู่ได้อยู่ตีไปเรื่อยๆพี่ดูพี่ปวดปวดฝั่งนี้อยู่
ยี่สิบ
หลักๆก็เน้นตีบอสใช่
ใช่เอาบอสให้ได้
โอ้ติดติดเปียวะติดเปียวะรอแป๊บนึงติดเปียติดเปียติดเปีย
ต้องมีตกหน่วยกัน ได้บอส ไม่อยาก
Guild League นี่วันไหนวะ
นี้วันนี้วันนี้
วันนี้แหละ
อ๋อนี่จบแล้ว Guild League ต่อเลยเหรอ
ใช่
อืมโคตรเดือด มันนับพลังยังไงในการฆ่าบอส damage รวมเหรอ
น่าจะรับรัด
คือลัดได้ก็ถือว่าฆ่าได้อย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะใช่
โอ้ยเฮียนี้ก็โถมตอนหลังๆก็ได้ดิ
ไม่แต่มันได้ของเยอะด้วยมั้งไม่แน่ใจ
งี้ผมไปไล่ฆ่าคนไม่ดีกว่าเหรอ
เราไล่ฆ่าคนให้เด็กๆตีก็ได้เด็กๆตีถึงไหนแล้วกลัวมันช้าไม่ใช่หรอก
สามสิบเปอร์แล้วพี่ผมตี
โอเค เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนต่อเลยนะบอยถ้าได้แล้วอ่ะ
เนี่ยคุณเห็นโต๊ะโซนโซนข้างหน้าไหม
เออแล้วเอาให้ตายก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะ
เอาให้ตายก่อนให้ตายก่อนไม่ต้องรีบ
ฝั่งขวาบอสมีอยู่นะพี่ฝั่งเลขหกบอสอะ
เฮ้ย
เอาพี่ไหนอะ
กูว้ามาเกิดตรงนี้แล้วว่ะกูว้ามาเกิดหน้าว้าว่ะ
เอา ไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งมาถึงกลับไปเกิดเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยตีบอส
เนี่ยตรงขวาบ้านเลยพี่แม่งเต็มเลยผมให้ผมไปไล่ฆ่าปะ
มาดิ
เนี่ยนี่เดี๋ยวมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
อ่ะมันหนีวะ กูเดินออกมามันหนีหายไปเลยวะ
ตีบอสอยู่ที่ตีบอสอยู่ช่วยตีบอสช่วยตีบอสตีบอสอยู่ พี่โกจะตายแล้ว
อ่า
ระวังโดนลัดบอสพี่ระวังโดนลัดบอส
บอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้ว
เนี่ยขวาล่างอ่ะพี่เต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาขวาล่างไหนวะ
เนี่ยนัวนัวทรงอยู่กับเราเนี่ยพี่นัวทรงอยู่กับเราสองตัวเนี่ย
พี่ skill หมด
เนี่ยขวาล่างตรงกลางผมเห็นแดงๆเต็มเลย
หมดแล้ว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 มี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 แต่เราแล้วที่บอสอะ
ตี ตีตี
ดูว่ามันขึ้นเรียวไหมถ้าขึ้นเรียวขึ้นซ้ายเลยนะเดี๋ยวขึ้นซ้ายบนเลยไปเอาตัวซ้ายบนต่อหรือหรือหรือถ้าได้เรียวเราไปเดวิลลิ่งเลยไหม หรือเอาตัวซ้ายบนอีก
ไม่รู้พี่ผมไม่ไม่
ได้สอง
แต่สายบนก็ใกล้ตายแล้วป่ะสายบนก็
เคยเล่นอะ
ผมว่าไปเอาเดวิลดิ้งดีกว่านะพี่ถ้าถ้าได้
ใกล้ตายแล้ว
เออถ้าถ้าได้ตัวจริงอ่ะดักบอยดูตัวจริงไหม
หนึ่งตัว
ได้ไหมครับ
รอดูอยู่พี่
จริงไหม
อ้างจริงนี่ไง
โอ้จริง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 
ไปไปไปเราได้ได้เปล่าเราได้เปล่า โอเคออกเลยครับออกเลยออกเลยออกเลยไปเดวิลลิ่งไปเดวิลลิ่ง
ได้พี่
มันพิมพ์บอก
พิมพ์ในแชทหน่อยพี่
ต่อเวลา
รอคิว
เฮ้ยเข้าคิวเข้าคิวไม่เป็นไรไม่
มัน
มานา
มันต้องรอ
เป็นไร
มานา
คิวมันต้องรอคิว
ครับเข้าเข้าคิวเลยครับมันมันเป็นตัวจริงมันเหลือตัวจริงตัวตัวปลอมตายใช่ป่ะวลาตีอ่ะใช่ป่ะมันขึ้นตัวปลอมป่ะ
มานาแม่งยัดอยู่ เออ ใช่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 
ไปไปเข้าไปแย่งตัวจริงมันเข้าไปแย่งตัวจริงมันเข้าคิวเลย
ใช่พี่ตัวปลอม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 
ผมเข้ามาแล้วพี่
บอกเลยรอคิวรอ
เดี๋ยวผมวิ่งดูให้
ผมเข้ามาละผมเข้ามาละ
คิวมา นะ
บอสอยู่ข้างล่างครับห้าสี่เปอร์ห้าสี่เปอร์
ไปไปลงลงลงล่างลงล่างลงล่างตบหลัง
อ้อมอ้อมไกลเลยพี่ชิด
ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรช้าไอ้สัตว์
พี่
กูอ้อมโลกไอ้สัตว์เอ
อ้อมอ้อมได้นะ
อย่างไกล้
ยเหี้ยไปขึ้นโลกบน
เอาโลกันเลยอะ
เฮ้ยเราเราเข้าหลังวอลคิลี่บัฟบัฟบัฟขึ้นมาบัฟขึ้นมาเราเข้าหลังวอลคิลี่เอามันเอามันเอามัน
แล้วมี monster ด้วย ใส่เลยพี่ใส่เลย
ก็ต้องเอาอะ
ใส่อยู่ใส่อยู่น้อง
มานามานา ตาย
เอาไปไปมามากูมาเข้าหลังหลังหลัง monster แล้วไอ้เหี้ย
เยวินซ่าโอ้โหเรียบร้อยโดนตามผุไลปาดทีเดียวแตก
เรารอจังหวะบอสบอสเลือดเหลือน้อยแล้วเราถมเรารวมก่อนได้นะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่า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 ทำอะไรก่อนค่าทำอะไรก่อนค่าทำอะไรก่อน
เอ้ยกูโดนแล้วแอดเชี่ยแอดซัดกูเกือบตาย
พี่ รวม เราเราอ้อมบนแล้วเรารวม
แอดคนแรงชุบมาชุบมาชุบมามากันยัง
ได้นะพี่
อันนึงผมตายผมโดนมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะแต่มันไม่ทันเมื่อต้องรีบ
ไม่รู้กูจะตายละ
เดี๋ยวผมผมผมวิ่งเช็คดูเลือดให้พี่ผมวอล์กได้
เชี่ย เลิกกูปิ่มจัดตอนเนี้ย
นายอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่เลขหกไง
กำลังไปโอ้โห
เดี๋ยวผมไปดูเลือดบอสรอพี่
เออ
วิ่งก่อน อุ้ยโดนแถบไอ้เหี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยพี่โจพี่โจพี่โจ
โอ้โหเหี้ยโอ้แถบไอ้สัตว์ จะตาย
แถบเยอะแถบบึ้มอะแถบบึ้มอะ
ลง ลงแล้วลงแล้วไอ้เหี้ย
ฮิวอยู่ฮิวอยู่มีคนมาช่วยฮิวแล้ว
บอสยังไม่ตายเดี๋ยวผมวิ่งวิ่งไปอยู่พี่
มารวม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  ครบยังครบยัง
ครบแล้วนะพี่นี่เยอะแล้วนะนี่เยอะมากเลยนะ
กองโจรพี่กองโจรกอง
ปั๊บปั๊บไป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 เดิน
มาแล้วไปไปไป
ยี่สามเปอร์ยี่สามเปอร์ยี่
เดินเดิน
ไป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 
สามเปอร์ยี่
เดิน
ไป
สามเปอร์
เดินเดิน
เดินเดิน
อ้อมเข้าหลังอ้อม
เดินเลยครับเดินเลยครับ
เดินเดิน
หลังได้
ใส่มันเคลียร์มันโอพีดีข้างหน้า
ยี่สิบเปอร์
อุ้ย
เออ
โอ้โหเหี้ยไม่เห็นใครเลยตัดเกิดมากูตายแล้วชุบหน่อย
ผมตาย เลย ผมโดนแถบ
ชุบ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 ใครว่างชุบหน่อย
คนชุบผมแล้ว
save เลือดไว้ last บอสด้วยพี่เหลือสิบห้าแล้ว
มาชุบมาชุบมาชุบมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วใส่ต่อ
สวยสวยสวยเราเยอะเราเยอะพี่เราเหลือเยอะ
เราเยอะเราเยอะเราเยอะ
เราถมเข้าไปเราถมเข้าไป
กูดึงกูดึงบอสมาแล้ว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 
ดึงดึงดึงชุบหน่อยพี่ ดึงทุกคนเลย
ยังไง
เจอใครชุบหมด
น่ากลัวอยู่
ชุบก่อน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  เฮ้ยเราเราเราเอาบอสเลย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 
สิบเปอร์สิบเปอร์ เปอร์รอรอรอได้รอได้
เบอร์
เอาบอสเอาบอสเอาบอสเรื่อยๆเอาบอสเรื่อยๆ
แก้วป่ะชนแก้ว
ใครใครที่ damage ไม่มีบอสขึ้นขึ้นมาค้ำหน้าข้างหน้าข้างหน้าหน่อยขึ้นมาค้ำหน้าหน้าหน่อย
ค้ำหน่อยค้ำหน่อยผม
มันหายเยอะพี่ตรงนี้เป็นของเราหมดเลยตอนเนี้ย
ผมจะตีบอลแล้วผมจะตีบอลแล้ว ผมตีบอลแล้วผมตีบอลแล้ว
เออตอนนี้ตอนนี้บอสเราเป็นของเราแล้ว
ตีบอสไว้ตีบอสไว้
ไปค้ำหน่อยไปค้ำไปค้ำไปค้ำตรงไอ้ทางซ้ายอะตรงทางเกิดอะ
ส่งบอสได้ห้าเปอร์เอง
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ยังไม่มีคนมาไม่มีคนมาไม่มีคนมาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออไปดูไปดูอ่ะพูดผิดพูดผิดไปดูต้นทางอ่ะไปดูต้นทางอ่ะ
สวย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 
ออมดูอยู่น้องออมดูอยู่
monster ไหลเข้ามาตัวนึง monster ไหลเข้ามาหนึ่งตัว
ฆ่าดิมันต้องมันต้องมันต้องมีคนรอฆ่า
บอส
ล้ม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 
monster
ผม damage ใส่บอสอย่างเดียวผม damage ใส่บอสเลยจังหวะนี้
อ่าโถมเลยโถมเลย
วัดเลยวัดเลย
ถมอยู่ถมอยู่ถมอยู่ชิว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 
สองเปอร์พี่ ตีบอสอย่างเดียว
ชิวจัดชิวจัดชิวจัด
เซ็ตหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ชิวจัดชิวจัด
ล้มอีกแล้ว
เรียบร้อย
เอาได้เปล่า
โอเค
ต้องเราดิมันไม่มีคนอื่นเลยพี่
โอ้โห
เดี๋ยว
สวยโถมมาเลยพี่โถมมาเลยโถมไปจุดเกิดอ่ะ
เอาเล่นเล่นมั่วเลยเล่นมั่วเลย
เอาแค่นี้แหละผมว่าเวลาหมด
เอาเล่นมั่ว
แล้วไป
สวยอยู่
เลยเล่นมั่วเลย
ต้อง
มาลาดได้สวย
เตอร์นัดกับมอนเตอร์ผมว่ามันเลย
เออมาลาดได้สวย
เดินขึ้นมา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 
แต่ละ
เฮ้ยข้างหน้ามีโซนอยู่ข้างหน้ามีโซนอยู่เข้าเข้าหลังมันเข้าหลังมันเข้าหลังมันพี่เข้าเข้าหลังมันพี่เลย
ตายตาย
เรามาเก็บด้านหลังก่อนเนี่ยไอ้พี่
ไปด้านหลังด้านหลังด้านหลังเต็มเลย
monster เลขสองเต็มเลยพี่ monster monster เลขสองอะเต็มเลย
ด้านหลังก่อนเก็บด้านหลังก่อน โอ้เราโดนแซนด์วิชแล้วเรา
แซนด์วิชแซนด์วิช
เราทับเราทับ
ผมเอาอยู่พี่ผมไล่อยู่ผมไล่อยู่ผมไล่อยู่พี่ตายไปสามสี่
เราทับไปทางเลขหกเลย เราทับไป
ขึ้นไปฟังไหมพี่
ตัวแล้วตายไปสามสี่
ทับ
เขาน่าจะ
ตัวแล้ว
วิ่ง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 สวนวิ่ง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 สวนไปทางเลขหกวิ่งสวนไปทางเลขหก
ขึ้นไปฟังไหมครับเขาน่าจะวอลกันเดือด เดี๋ยวผมลากพี่ไปให้
แข็ง
เชี่ยผมโดนกัดว่ะ
เดี๋ยวผมใครให้
ไม่งั้นเราโดนแซนด์วิชไม่งั้นเราโดนแซนด์วิชสวนมาสวนมาสวนมา
อันนี้คือเหมือนแค่วอลอไอเนี่ยพี่รอกิจต่อไปอันนี้คือของเราหมดได้ได้ครบหมดแล้วครับ
ได้หมดแล้ว
โอเค มอน monster มาทางฝั่งไหนอะเมื่อกี้
ไหนตรงนี้แหละตรงนั้น
เลขสองเมื่อกี้น่าจะหมดแล้วพี่ตรงเลขสองอ่ะ
ตาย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 
โอเค
นี่ผมอยู่นี่
อันนี้เราอยู่เพื่ออะไรเพื่อฆ่าเพื่อฆ่าเอาแต้มเหรอ
อ่าใช้ เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงด้วยครับ
เออเราเล่นเล่นเฉยๆพี่เออเราเล่นกันเฉย
อ๋อโอเคโอเค
สอง
ๆคนเขาน้อยเออคนเขาเยอะโดนเราเราก็โดนตบแล้ว
เลยรออะไรอะ
รออะไรอะโดนตบดิ
อันนี้ผมบอกได้เลยใช่ไหมพี่
ออกได้เลย
ออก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 ได้เลยครับแล้วเข้าตี้ตามนั้นเลย
โอเค
ไป
บอยเดี๋ยวตรงกลางฟังบอยนะครับฟังบอยนะให้ฟังบอยนะบอยบอยบอยตั้งโซนตรงกลางเหมือนเดิมนะ
คนเยอะปะ
ได้พี่พี่คอเลยพี่
โอเคเดี๋ยว
คอเรียกคออะไรได้เลย แปดวิแปดวิ
พวกแอดอะแอดแอดเล่นวงนอกได้นะครับแอดอะเล่นวงนอกได้
ไม่มี เท้า
อย่าลืมกินยานะอย่าลืมกินยาวิ่งนะ
เล่นกับเขาอย่างเดียว
โอเคเข้าสู่
ห้องหลักห้องหลัก
อืมเต็มเลยพี่เขามาเล่นแล้ว
สนามหลัก
เฮ้ยมันมาว่ะของแม่งเยอะว่ะ เหี้ยฝั่งมันเยอะว่ะ
เฮ้ยคนไทยปะเนี่ยไทยบ้าง
ไม่ใช่คนไทยมันพิมพ์สวัสดีสวัสดีครับ
อันนี้ใช้ธนูอะไรดีวะพี่ชิป
บอลชนตี้คนอ่ะบอลอาร์บีเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะบอยลองดูบอยไม่เล่นเอ
น้ำแล้วกัน
ดี แอล แล้วใช่ป่ะ
อ่าเดี๋ยวผมเอาหัวให้คุณม่อน
ไม่ไม่ไม่พี่เล่นเล่นแท็บเหมือนเดิม
อ่าเล่นแท็บใช่ไหม
เออวันนี้ผมขอยศหน่อยนะไอ้ไตเติ้ลน่ะ
เอาแบ่งๆกันเลยใครเอาอะไรบ้าง
ผมยังแบบน้อยอยู่เลย ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่าตามหัวหัวไม่ทัน
งั้นผมขอขนนกนะครับ
ได้ครับ
ได้เลยคนนกได้เลย จริงๆตอนเราโยกอ่ะคือจริงๆแค่ตีหลักก็ก็อยู่นะพี่ผมว่า
เดี๋ยวเข้า ไม่ไอไอเนี้ยคือมันมันนับจำนวนคนที่เหยียบถ้าสมมุติเราไปตี้หลักเราเราฆ่าเขาไม่ได้เราเขาแบบโถมมาแบบสามสี่ตี้แล้วเราแล้วเราจะเหยียบไม่ทัน
อ๋อคือนับนับว่าใครใครเหยียบเยอะกว่าใช่ไหมอ๋อเข้าใจละเข้าใจละโอเคโอเคเนี่ยอันเนี้ยที่ผมไม่รู้อย่างเดียวที่เหลือรู้หมดละ
นึกออกไหมบอยแต้มมันจะไม่ขึ้น ใช่ใช่ใช่
เราจะเล่นอะไรพี่พระจันทร์กับพระอาทิตย์เหรอ
พระจันทร์พระอาทิตย์ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยแหย่ดาวมาเรื่อยๆจากจุ่ม
โอเค เหมือนเดิมก็เข้าไปเหยียบก่อนแล้วก็
ใช่แล้วค่อย
ค่อยฆ่า
ใช่เน้นเน้นยืนเน้นยืนเหยียบพระอาทิตย์เดี๋ยวเดินเดินอ้อมล่าง
อย่าลืมกินยาวิ่งนะยาวิ่งยาวิ่ง
เอ้ยเดินเดินอ้อมบนเดินอ้อมบนเผื่อเก็บเผื่อเก็บตัวตัวที่เกิดมูลอ่ะ สูตรเดิมเลย
เข้าวงก่อนโลด
เหยียบครับ ที่ที่ผมมามามาบนเลยครับมาที่ผมที่ผม อ่ะล็อกแล้ว พระจันทร์คอเดเมจไปทางดาวเลยครับ
ชิลเลย
มาแน่นอน
มันไม่มีเลยพี่ไม่โผล่เลย
อย่าแย่ไว้พี่อย่าแย่ไว้พี่อย่าแย่ไว้ เรารอเวลาเรารอเวลาพี่
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยเฮียโดนระเบิดไอ้สัตว์
เอ้ยทำไมผมเห็นระเบิดด้วยวะ
อย่าแย่ไว้อย่าแย่ไว้ครับมันเข้ามันเข้าพระจันทร์ไหม
ไม่เข้าพี่มันแค่แหย่พี่มันแค่แหย่มันเข้า
ยังไม่ยังไม่มีพี่มีแค่ซ้ายสองตัว
มันเข้าไม่ได้เอาง่ายๆพี่
มีสองคนพระจันทร์อะ
ไม่มา
ดาวเต็มพี่
มาไหนมันลง
ดาวดาวดาวเต็มเลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับพระจันทร์มูฟมูฟชนดาวแม่งเลยมาเล่นเอามันเลยครับ
มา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 
ไหวอยู่แล้ว มา
สวย
เดินมาหน้าเดียวเดินมาหน้าเดียวแล้ววิ่งวิ่งเข้าไปทับดาวมัน
โอเค
ระวังกัดระวังกัด
อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าพยายามวิ่งพยายามวิ่งเข้าวงก่อนไปฆ่าในวงเข้าไปฆ่าในวงครับเข้าไปฆ่าในวง พยายามเข้าไปฆ่าในวง
ตายผมฆ่าเองผมฆ่าได้ผมฆ่าได้
ฝั่งพระอาทิตย์ระวังด้านซ้ายนะเดี๋ยวมันเกิดแล้วเกิดฝั่งพระอาทิตย์มาแทน
เข้าวงเข้าวงแล้วฆ่าเข้าวงแล้วฆ่า ใช่
ผมไล่ได้ เชี่ยติดฟอสไม่หยุด
เฮ้ยฝากฝากคุณมอดดูดูพระจันทร์หน่อยนะเดี๋ยวอะ
มาแล้วมา มาแล้วมาแล้วพระอาทิตย์
มันมายังมันมายัง
ยังยังมันน้อยน้อยอยู่
มันน้อย
บอลเข้าไปฆ่าได้เลยนะ
เหยียบให้ล็อกเหยียบให้ล็อกเหยียบเหยียบให้ล็อกแล้วค่อยกลับพระจันทร์ครับ ว่าแต่ตรงนี้เราน่าจะขาดแล้วแหละ
ได้กลับกลับกลับ
อืม
อ่ะ
น่าจะขาด
กับพระจันทร์เหยียบให้ล็อกครับเราเล่นเราเล่นฟรีเลยเอาให้ล็อกแล้วก็เดินเดินไล่ฆ่าเลยครับตรงเนี้ย
สามสามทาง
ตัวเราเยอะกว่า แบ่งแบ่งปริมาณอยู่กันได้เลยครับใครอยากมาดาวก็มาใครอยากอยู่พระจันทร์ก็อยู่เลยได้หมดอันนี้เล่นชิวแล้วกันวันนี้
ที่ที่ผมไม่มีไม่มีพระ
อืม
เออต้องอาศัยแซนชาวบ้านเนาะ
แย่กูจะแตก
โอ้ยแรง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 
เป็นไงวะน้องเขาออกหมดแล้วบอกว่าวะ
ยังพี่ยืนอยู่อยู่หน้าบ้านเขาออกไม่ได้พี่
โอ้โหอาร์ตี้ผมเขาไปอยู่ที่อื่นเฉยเลยว่ะ
เขาไม่รู้อ่ะดิ
เออเขาน่าจะไม่รู้หรอกมั้ง
งงเลย
มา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 เหยียบดาวหน่อยครับมาเหยียบดาวหน่อยครับคนคนที่ไปเป็นจุดเกิดเขามาเหยียบดาวหน่อย
มีคนเนียน
โหเราอ๋อเรามาเรามาโถมหมดเลยนี่ว่า
เดียว
<laughs> เรามาโถมหมดเลยนี่ว่า
ดาว ตัวเดียว
วันนี้วันนี้วันนี้ไม่ตึงวันนี้ไม่ตึง
พรุ่งนี้ไอ
แต่งถ้
เจอวาคิลี่เนี่ย
ออกไปเล่นห้องล่างแป๊บนึงพี่
ข้างล่างน่าจะสูสีอยู่นะ
เดี๋ยวออกไปเล่นห้องล่างไป
เฮ้ยมึงอย่าออกหมดไอ้ตัดเดี๋ยวแตกไอ้ตัดเดี๋ยวแตก
เป็นไงบ้างดาร์กบอยข้างล่าง
จะมาเช็คอยู่พี่ วิ่งอยู่ยังไม่เจอเพื่อน
เฮ้ยคิงโก
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ฝั่งขวากันอะ
อ๋อก็คือหน้าหน้าเกิดเขา
อันไหนครับอันนี้คือ
ขวาสุดเลย
เลยใช่ไหม
อันนี้คือห้องข้างล่างใช่ไหม
คือใช่ใช่คือยัดยัดไอ้ฝั่งนู้นเข้ามุมหมดแล้ว
อ๋องั้นแสดงว่าชนะแล้วชนะขาด
<laughs> ใช่
คนน้อยคนเขาน้อยเฮ้ยมามานี่มามามาปิดจุดเกิดบนพระจันทร์ก็ได้มา
ไปถอยที่เรามาที่เราถอยไปพระจันทร์ดีกว่า
โอ้ยโอ้ยตายกูตายกูแตกไอ้สัตว์
เกิดตรงไหนนะพี่
ลุก
บนพระจันทร์เหรอ
สนามรองก็คือยืนติดเป็นกำแพง
โอ้ตายเลย
ที่เขาอยู่ไหนอะล่างหรือบน
อยากเกิดอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
เอ้าไอ้เฮียกูว่าพูดไม่มีใครได้ยินไอ้เฮียปิดไมค์อยู่
โอ้โห
<laughs>
คนคอพระจันทร์กูปิดไมค์ซะแล้ว
ไอ้เฮียพูดไปเถอะ ไม่มีคนแล้วอ่ะมันไม่เจอละฆ่าเลย
เฮ้ยเนี่ยมันมาอยู่ข้างบนพระจันทร์เนี่ยตายอยู่เนี่ย
เฮ้ยจุดจุดเกิดพระจันทร์เต็มเลยพี่ประมาณ
ตายอยู่เนี่ยเกิด
อ๋อโอเค
ประมาณ
พระจันทร์เนี่ย
โอเคโอเค
สองสามที่เลย
มึงชุบมา
เหมือนเขาเข้ามาเติมใหม่อ่ะ
เฮ้ย
ที่เรามาพระจันทร์หน่อยที่เรา
เนี่ยพระจันทร์ข้างบนเต็มเลย
ข้างบน ข้างบนพระจันทร์เต็มเลย
โอ้ยบอยเกินไปแล้วบอยแม่งฆ่าห้าสิบสี่ห้าสิบตัวแล้ว เข้ากลางดงเลยรักกันเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยสายนี่แม่งฆ่าใครไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยมีได้แต่ damage กระจายให้เพื่อนอ่ะแล้วเพื่อนก็ตี
ไป
bandit อ่ะ ไอ้เหี้ยเพื่อนออกหมดแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนงอนในสัตว์
จะจะสับแดง
เพื่อนออกหมดแล้ว เพื่อนไปยึดดาวเพื่อนไปยึดดาว
ไอ้เหี้ยมันนี่ไง
มาดาวเร็วมาดาวเร็วมาดาวเร็วถงมาดาวเร็ว
ไม่ทัน
มันไม่เกิดฝั่งไง
วอดก้าปลอมเนี่ยวอดก้าปลอมชัวร์
<laughs>
มาดาวเร็วมาดาวเร็ว ไปไหนน้อง
เออช่วยกันนะชาร์จแท็กพี่
เจอวอดก้าไหมพี่ ครับเรา
กล้าปลอมเปล่า กดกล้าปลอม เกียร์ล็อกเป้ากูเนี่ยกูล็อกไอ้ตัวนี้แม่งยังล็อกไม่ได้เนี่ยไปไหนน้องชายมานี่ น้องชายมานี่มานี่ ตันหน่อย เฮ้ยกูได้ลัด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 
อืม จะจบแล้วบอสจะเกิดแล้ว
แหมไอเวน ระบบล็อกเป้าไม่เยี่ยมเกิน
ไม่มี buff อะไรให้เราด้วย มารอบอสได้เลย
ตีบอสเลยก็ได้นะ ตีบอสจบ
รอบอสเลยครับมารอบอสได้เลย
ตีบอสจบเลยผมเล่นตรงนี้อยู่
แต่มันฆ่าคนไม่ได้จริง bandit
ขอที่หนึ่งที่บอกว่าคุณเจ๊งดีจะมา มาได้มาได้นะ
เอามาเล่นนี่เหรอ ได้
มาเล่นมาเล่นกิวของเราหรือว่าไง
อ้าวเฮียตกใจ
ตัดบอสก็จบเลย
คืนพีจีเขาละเราก็ออก
ต่อไปจะลงให้ ว่าร่วง ว่า น่าจะวอล
เฮียแล้ววะแรงจัง
น่าจะวอล อุปกรณ์ modify modify ได้อย่างชิ
ยังดิ
ยังครับ ไม่รู้ต้องรอดูพรุ่งนี้เวลโลกอัพมันมีกฎอะไรอีกไหม
ไอ้เหี้ยบอยฆ่าแรมเพจไอ้สัตว์ร้อยคนไอ้เหี้ย
เองมาดิ เที่ยวก็คาไข่
ไอ้บอยฆ่าไปร้อยแปดไอ้เก้ ไอ้เหี้ย
บางคน modify แล้ว
อารมณ์ที่วาง
พี่พี่ดู
ไปวางจุดเกิดว่าไอ้สัตว์วางจุดเกิดไอ้เหี้ย
พี่ดู top สิบดิ top สิบมีแต่ทนายอ่ะพี่คิดว่าไงอะ
วางจุดเกิดไอ้เหี้ย
ก็ธรรมดาสไนมันอาชีพที่ใช้ฝีมือเนาะ
modify ได้แล้วนะ
ไอ้ว่าเดี๋ยว อะไรนะ พูดอะไร
ธรรมดาสไนมันอาชีพที่ใช้ฝีมือ
เออพี่จิ๊บ modify ได้ไหม
โคตรแรงอะไอ้เหี้ย
โมดิฟายได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
อ๋อ Guild League นี่ยังไงนะ Guild League นี่ยังไงอ๋อจบไปแล้วนี่หว่า
มันเด้งขึ้นมาเองอะ ครับ จบแล้ว
โอเค
เมื่อกี้ใครถามเรื่องแพ็คแพ็คมันเด้งขึ้นมาเองอะครับ